ผู้ร่วมเดินทางของเราในทริปนี้นะครับ แนะนำชื่อกันหน่อยเด็กๆ
ชื่ออันดาค่ะ แล้วก็คนนี้
อัญชันค่ะ
แล้วก็คนนี้
มาเจน
โอเคไปเลยเด็กๆ
อันนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้ง อันนี้คือใบพัดให้ออกซิเจนกุ้ง บ่อกว้าง3 ไร่ แล้วก็น้ำลึก2 เมตร เราให้อาหารโดยใช้เครื่องให้อาหารกุ้งทุกบ่อ ตอนนี้เราเดินมาเจอต้นข้าวโพดด้วย
เล้งสวัสดีเล้งสวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีแล้ว
สวัสดีครับ
นั่งลงก่อนแล้ว นั่งลงก่อนแล้วครับนั่งลงก่อนแล้วครับ โอ้ สวัสดีแล้ว